สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนจก มัดหมี่ลายสายน้ำผืนนี้สีน้ำเงินนะคะ690 บาทนะคะจัดส่งที่จังหวัดชลบุรีคุณลูกค้าขาคุณพี่วิภาวันค่ะ อยู่อำเภอเกาะจันทร์นะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา1ผืน690 บาทนะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรี 1 ชิ้นด้วยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นเซตโปรโมชั่นค่ะ 3 ผืนคุณลูกค้าขา3 ผืนนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ 1,990 บาท เพราะว่าผ้าซิ่นตีนจกของเรานะคะ มีหลากหลายเฉดสีมากๆ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงิน ผืนนี้สีน้ำเงินค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้ EP นี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วิภาวัน